แต่มามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งบทพร้อมกันแต่ว่าเขาบทถ์เนภาษาเดียวเขาก็สึก <c oughs> สึกแล้วก็ไปแต่งงานเมื่อแต่งงานได้ต่การสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาต้องถูกเกณฑ์ไปที่เพชรบูรณ์เพื่อสร้างสถานที่ของทหารแล้วก็เป็นโรคไข้ใหญ่ไข้ใหญ่ไปจากที่นั่น กลับมาถึงบ้านก,ก็เปโรคปอดอักเสบขึ้นเป็นวันนรกเขาอยู่ใกล้วัดบรงโคมอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลานั้นอาตมาเป็นเจ้าว่าอยู่ที่นั่นในเมื่อเขาป่วยหนักอาตมาก็ไปอยู่ไปเทศเวลานั้นททศเทศเดินกว่าถึงกลับวัดขณะที่กลับมาถึงว้ดก็มีคนส่งข่าวบอกว่าจวนเขาชื่อจวน ชวนเพื่อนของท่านมาบทนะ่ะเวลานี้ป่วยหนักมากพูดไม่มีเสียงแล้วบ้านเขาอยู่ข้างวัดอาตมาก็เลยชวนพระอีกห้าองค์ไปเยี่ยมพอไปถึงพอไปนั่งใกล้ๆก็าถามว่าจวนจำฉันได้ไหมเขาก็พูดแผ่วเ,เบามากพอจำได้คขอรับเขาจะยกมือไหวแต่ก็ไหวไม่ไหวแสดงถึงความเคารพ เก็เลยถามนก็นึกในใจว่าคนถ้าจะตายถ้าจะไปนรกมันต้องเห็นกองไฟถ้าจะไปสวรรค์ต้องเห็นพระเห็นสิ่งที่เราทําบุญตามแบบฉบับก็าถามว่าจวนเวลานี้เธอเห็นอะไรถ้าต่อเห็นไฟครับเสร็จบอเสร็จนะเห็นกองไฟถามกองโตไหมบอกกองโตครับ ตั้งอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเราอยู่ไม่ไกลครับใกล้ๆนี่แหละครับก็นึกในใจว่าถ้าเห็นกองไฟอย่างนี้มันลงนรกกันแน่แล้วพวกนี้จะไม่ผ่านไม่ผ่านสนักพยายมไม่มีการสอบสวนลงดิ่งเลยหลับหนักมากคือถามบัญยาเพราว่ามีสตังไหมถ้ามีสตังยังขอเขาหน่อยเขาบอกมียี่สิบบาทเอ้ว่ายี่สิบบาทก็เอา เขาก็ส่งเงินมายี่สิบบาทใช้เรมือใส่มือจวนอาจับสองมือเขาวนนมกันบอกจวนว่าตามฉันนะบอกว่าให้ตั้งใจตามนี้นะทันะพูดแ้วเธอไม่ต้องพูดเธอนึกในใจว่าข้าว่าเจ้าขอ,อนําเงินยี่สิบบาทนี้ชําระหนี้สงทึงเคยเอาของสงมาจากวัดที่มีพระก็ดีวัดที่ไม่มีพระก็ดีวัดรา้างก็ตาม แล้วก็านที่ของสงโดยไม่มีสภาพเป็นไว้ก็ดีนำมาด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีหรือเจตนาก็ตามขอจําระนี่สงด้เงินยี่สิบบาทแกก็พยักหน้าถ้าแต่ว่าเราถามว่าพระเป็นชอบด้ไหมพระเป็นชอบได้สาธุร้อมกันพระก็สาธุทีหลังก็ถามใหม่ถามว่าจวนเวลานี้กองไฟงยังมีไหมบอกเขาบอกไม่มีแล้วครับ ถ้าว่ามีอะไรเห็นพระประธานในโบสถ์มาลอยอยู่ขา้างหน้าเราก็เลยนั่งยิ้มดีใจแล้วเอาทุกคนแล้วเราแย่งพระญายมนะเรียกว่าแย่งพระญายมทุกคนนั่นแล้วเขาบอกจวนตอนนี้ไปภาวนาว่าพุทโธนะแกภาวนาเบาๆพุทโธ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 พอสิ้นเสียงก็เลยสิ้นสิ้นลมหายใจเลงความว่าแกตายแกคราวนั้นไปสวรรค์นี่บรรดาญาโยมพระริษัททุกท่าน ข<ส>ึ้นชื่อว่าพุทธาตุสิกรรมฐานคือการนักถึงวิชาเจ้ามีคุณมากอย่างนี้